มันจะพูดยังไงดีเพื่อนๆด้วยตรงนี้ นี่ดอกงามขนาดครับ ว้าวพี่น้องไม่มีเลยทุกคน พี่น้องเป็นแถวเลย ไม่ดูดีๆนะผมจะถ่ายรูปให้ โอ้ บ้า เอาดอกนี้ก่อน โอ้ ยังไงยี่สิบสี่ดอกหล่นเลยครับดอกสีขาวเนี่ยยี่สิบสี่ดอกหล่นเลยสวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องผีชาวดอยครับผมเมื่อนี้ก็ คือเก่าก็ก็ขึ้นมาบนยอดดอยแล้วครับผม เนาะแล้วก็ ยังมาพอเห็ดครับผมขึ้นตรงนี้ ดอกหนึ่งครับผม เอาลูกเอาใช้ก่อนครับผมนี่ ผมนี่ก็ได้มีดใหม่แล้วครับผม นี่คักกว่าเก่าอีกนิดเนี่ย โอ้มันเสียอีกบ่มีดเนี่ย โอ้ยงามขนาด นี่ครับผม อุ้ยมีไหมครับผม โอ้ ครับพี่น้อง คนซิมาบ่ครับผมเสียงคือฝนเลย นี่ครับผม ยามบ่มีมีดหมานขนาดซื้อมีดมาใหม่เนี่ยบ่หมานเลยครับผม บ่ใครหมานปานใดมีดใหม่ บ่มีมีดโอ้หมานขนาดเลย เอาถิ่มบ่มีดตัวนี้พี่น้อง ถิ่มมีดบ่เผื่อมันหมานอีกครับผม เออพี่น้องขึ้น จากดอกพี่น้องอู้งามขนาดครับผม ว้าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเนี่ย นี่ครับผม นี่ โอ้พี่น้องบุญ นี่ ครับผมผมอ๋อพี่น้องเป็นสายเลยไหม อู้นี่ นี่ครับเป็นสายเลยครับผมคุณน่ะ คุณน่ะ อู้ พอนี้เลยครับผมปาดตก อุ้ย พี่น้อง อือหือ ปาดพี่น้องนี่ อู้ เละพี่น้อง หมดขึ้น ตะมุตะมิอยู่ครับผม มันบานแล้วครับผมนี่ บานมันเศร้าครับผมนี่ ในตอนดึกๆนี่ โอ้พี่น้องดูนี่ พี่น้องไหมตอนน้อยๆนะพี่น้องดูดิ พี่น้อง ตะมุตะมิอยู่ครับผม เนี่ย เห็ดละโงกแบบนี้มันไม่ใหญ่หรอกครับนี่ ตะมุตะมิอยู่ครับผมน้อยเดียว พี่น้องขึ้นซ้อนกันเลยไหม วัดพี่น้อง ขึ้นซ้อนกันเลย อุ้ย เสียนแต่บ่เห็นตอนต้นตุ่มๆพี่น้อง อ๋อตัว นี่ ว้ ต่อไม้ที่ห่างไม้ เอาแต่ดอกมันก็เอา โอ้ มีแต่หากไม้พี่น้องเอาแบบนี้ก็เอา ดอกน้อยครับผม มีแต่อันบานครับผม น่าจะ มันมันมัน มันออกตุ่มๆจะเสาเนาะช่วงบ่ายนี่ก็ นี่ครับผม <laughs> มีแต่ดอกบานครับผม นี่ บานหมดเลยครับผม ยังงามอยู่ โอ้ย ดอกปกติ นี่ผม โอ้คนนี้ อยู่ตื่นๆครับผม ทอดมีไม้คมขนาด นี่ครับผม ขึ้นทันทีเลย สามสี่ดอกครับผมพี่ ดอกใหญ่เลย ปอดตกพี่น้อง ปอดถูกเนอะ อือหือ <laughs> อ๋อตุ๊พี่น้อง มีบอกเขาเลยครับผม อือหือ งามขนาด โอ้โหพี่น้องเอ้ยวางนี่ก่อนวางนี่ก่อน <laughs> โอ้ นี่ครับผม อือหือ อือหือ อุ้ยเนาะตะมุตะมิครับผม นี่ นี่ผมบานเยอะ ป้าพี่น้องบานหลายขนาดเลย นี่ครับผม โอ้ นี่พี่น้อง ตะมุตะมิอยู่ <laughs> น่าฮักน่าฮัก นี่ผม โอ้พี่น้อง ตั้งกันสีเลยโอ้โห แน่นอนจริงๆพี่น้อง แน่นอนจริง อุ้ย โอ้พี่น้อง บึงใหญ่แล้วครับผมดูดิ โอ้ ลึกขนาด พี่บึงใหญ่ครับผม ปาดตัว อ๋อพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดตัวใหญ่ขนาดครับผมดูดิ โอ้ นี่พี่น้อง ไม่ต้องตัดดอกโอ้ พี่น้อง <laughs> ปาด มาให้มินไม่เนี่ยมาเฮ้ย โอ้พวกนี้ตัวยังไงพี่น้องปุ่นเด้อปุ่นน่ะปุ่นน่ะ เอาตรงนี้ก่อน โอ้ใหญ่ขนาดครับผม โอ้ อือโอ้ตกพี่น้องเอ้ย สะอาดดีไหม โอ้พี่น้องบุญเนี่ย อือ แม่เจ้าโอ้ย ปอดน้องเอ้ย อือ โอ้ ไข่ครับผมพี่ โอ้ โอ้ อืมพี่น้อง โอ้ มาเจ็ดดอกนี่พี่น้องเต็มกระตาเลยครับผม อุ้ย ดอกนี้ครับผม อืมโอ้พี่ โอ้ใหญ่ขนาดครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้ ปาดพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ ครับผม นี่ใส่ถุงนะครับนี่อยากใส่ถุงครับผม ไม่ต้องอยากใส่ถุง อ๋อพี่น้อง อื้อหือไปจนได้เป็นเจ้ากลับได้ไปนี่ โอ้ มีดใหม่เนี่ยมานครับผม มีดใหม่เนี่ยมานมานมีดใหม่ก็มาน บ่มีมีดก็มาน โอ้เต็มกระตาครับ อุ้ยแตกโอ้ยเสียดายของพี่น้อง มันเลิกขนาดนี้นี่ ครับผม อุ้ยนี่ <laughs> เนาะ ปาดพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้อง อู้จุมุจุมิอยู่พี่น้องเอ้ยตะมุตะเมะตะมุตะมิอยู่ ป้าพี่น้อง อือหือ อู้ขาดไปนี่ อู้ขาด <laughs> ติดต่อใหม่ครับผม ว่าเป็นยังหรอก อือหือพี่น้องพูดเนี่ย โอ้ อุ้ยหักแบบนี้ครับผม โอเคผมมาเจอเห็ดอีกแล้วผมนี่ นี่ครับ กระตาผม กระตาผม โอ้เต็มอลาดครับผม เจอยี่สิบสี่ดอกนั้นล้นเลยครับผมดิ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เหนื่อยใจมันหลาย โอ้ ครับผมสะออนเห็นเนาะ โอ้พี่น้องเก็บใส่ถุงอันนี้พี่น้อง เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุง นี่ โอ้พี่น้องยี่สิบสองดอกเลยครับผมพูดนะ เป็นแถวเลยครับผม โอ้ โอเคครับผมเรามาเบิ่งผลงานนี้ครับเนาะ นี่ครับผลงานมันนี้ก็เต็มครับ เจอเจอยังไงยี่สิบสี่ดอกหล่นเลยครับดอกสีขาวเนี่ยยี่สิบสี่ดอกหล่นเลย ลงกับตาแล้วครับผมบุญนะ ใครมีถุงมีถุงแง่หนึ่งอยู่ครับถุงนี้แต่ว่ามาเจออันนี้อีกยี่สิบสี่ดอกครับผม มีมงไซแล้วนี่ดีดิมันขึ้นนะ ยี่สิบสี่ดอกครับผมปูน ขึ้นไปแถวปูนนะปูนสีขาวก็มีหอดปูนนี่พี่หอดนี่ครับผม <laughs> อย่างคักเลยบนมองนี้ไหมอ๋อยี่สิบสี่ดอกเก่าเนี่ยพี่น้อง โอเคครับขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะช่องวิถีชาวดอยครับขอบคุณอะไรที่มา subscribe ให้ครับผมขอบคุณอะไรครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะจาก YouTube และเพจและ TikTok ครับผมขอบคุณอะไรครับผม วันนี้ก็มานะครับผมนี่ โอ้ เบลอเบลอ <laughs> จากสิโพดยินดีบอกไปถึงพี่น้องหลายโพด กลุ่มเดียวพอเลย สวัสดีครับผมพออีพีนานนะครับเนาะสวัสดีครับ